ต้องหาคนถือลมพี่ตามถือลมให้ผมหน่อยดิ พี่ตามถือลมให้ผมหน่อยดิ โอเค ถือไว้ให้กล้องมองไม่ต้องถือให้ผมหรอก อย่าบังอย่าบัง
สีม่วงทีมเริ่มแทงแล้วนะคะสีม่วงมีการทิ่มมีการแทงแล้วนะ
ต้น
บัญชีเรื่องวันนะฮะสักกระเบือ อันใหญ่มากเลยนะ
อะไรวะอารักเหรอ อารักเหรอวะอารักทอดเพื่อ
ตัวแดงคนนึงอะเด็กกูแต่ละคนนี่นะดูทุกคน เดเบาๆลูกเบาๆ
นาเดีย นาเดียขยับมาแล้วนะคะ
ไปไปเดไปเด
นาเดียขยับมาแล้วนะยุเตรียมในการหนีค่ะ นาเดีย นาเดียครับขึ้นแท่นเลยค่ะขึ้นแท่นเลยค่ะ อีบ้าศีรษะประจำนาเดียแน่
ขึ้นเลย
เอาเลยนะ สาวบางโพมีไหมพี่ ไม่มีบางโพ ไม่มีสาวบางโพ ฮะ สาวบางวัน
เฮ้ย ให้ใครมาที่ล้มนี้จะถ่ายวิดีโอ
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กมาเลย มาเลย
ว่าเดี๋ยวได้ไปกันแน่เลยเฮีย
สงสารย่าแบบนั้น
เอาดินะ หนึ่งมาดิ มันเมื่อยเว้ย มันจะเดินไปไหนกันวะ เดี๋ยวกระทืบโชว์ตรงนี้สักรอบ ไปอยู่ใกล้ๆอาร์ตกลับไปก็ได้ไป ถ้ากูเมาไปอย่างทางกูไปแล้ว นอนเฮ้ยนี่มันโรงเรียนบ้านก่อนนี่ว่า ใต้เหลืองเนี่ย เราว่า ห่วงแม่งเมื่อยหรือเหี้ยคน มันจะเปียกโอ้แป๊บนึงโอ้แป๊บนึง เร็วๆ ยืนหลบค่ะ ไปโอ้โหละวิ่งหัว
เป้กับสกาอยู่ไหมคะเป้ แขนดำมาค่ะคนไหนคะ